โลชั่นตัวนี้เป็นโลชั่นน้ำหอมและขาว ขาวและหอมในหลอดเดียวมีที่ไหนไม่มีมีที่นี่ที่เดียว โลชั่นน้องโตเกียว ขาวและหอมซึมไวไร้คราบในหลอดเดียว ทาแล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่โอกโลกบอกขาวมนโอกโลก คนดำก็ใส่ได้ทาแล้วบอเขียว มีกันแดดในตัวมีวิตามินบำรุงผิว นี่
เลิ
จัดไปพี่น้องเลิศเลิศเก๋เก๋แก้วแก้วนี่เลย
ศ นี่ทาครั้งแรกนะคะ
อันนี้ทาครั้งแรกนะคะ ทุกคนน้องนาริตามาเข้ากล้องกับแม่หน่อยค่ะ
อ๋อ เอ็มไม่เคยทาจักเทือ
คืออันคืออันคือคือ
กลัวอะไรลูก
อืม
ร่มมองแด
เมืองหนาว
เขาไปเรียนสรุปตัวนี่หน่อยใช่ไหมคะ
วันนี้โปรส่งฟรีวันเดียวนะคะ
นี่
รีบเลย โปรส่งฟรีวันเดียว สามร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทไม่ต้องจ่าย ค่าส่งไม่ต้องจ่าย แบบโอน ส่งฟรีแบบโอน นี่อุ้ยโหลดแห้งโหลดแห้งโหลดแห้ง
ปาด
เอา ก็โหลดแท้น้องเอ็มทำไมแบบ
เอ็ม นี่แหละคนสุดท้ายแล้วที่บ่เคยทานอกนั้นทาเบิดแล้ว
ถูกต้อง คือมันจะไม่ได้ขาวแบบว่า มันจะบ่ได้ขาวแค่ตอนที่ทา มันจะขาวขึ้นเจ็ดภายในเจ็ดวันมันจะเปลี่ยนผิวให้คุณเนี่ย สมมุติว่าจอทาเธอแรกมันบอเนี่ย มันจะเป็นจังซี่ อธิบายให้ฟังเด้อ ทาครั้งแรกปั๊บมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณใช้ต่อเนื่องเจ็ดถึงสิบสี่วัน มันจะเปลี่ยนผิวจากแบบนี้มาเป็นแบบนี้
นี
ข่อยการันตีได้เลยว่าถ้าเจ้าใส่เป็นอย่างข่อยคือข่อยคือว่าแบบนั้นบัดตีมันจะเปลี่ยนผิวจากสีนี้มาเป็นสีนี้ภายในเจ็ดถึงสิบสี่วัน
่
เพราะอะไร เพราะว่าตอนเนี้ยข่อยทามันบ่เปลี่ยนแล้ว ตอนแรกที่ฉันทาคือมันจะทาข้างเดียวคือมันจะเห็นชัดเจน แต่ทุกวันนี้ทาข้างเดียวมันบ่เห็นแล้ว ของข่อยบ่เห็นแล้ว เพราะว่ามันปรับสีผิวมาสม่ำเสมอแล้ว มันจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะคะ แต่คือน้องเอ็มคือเห็นแบบชัดมาก ดูสิทุกคน นี่คือเลิศมากนะคะ
นี่
โลชั่นน้องโตเกียว
นี่ทาใหม่ๆสดๆเลย
หลอดละสามร้อยเก้าสิบบาท สิบหลอด สามพัน เปิดบิลเป็นตัวแทนได้เลย อ่า ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่ง